กลับมาทำงานงานเยอะไหมคะ
เอ่อตอนนี้ เมื่อวันก่อนๆนะครับเพิ่งเพิ่งจะเริ่มมีงานนะครับ แต่ว่าเจอโอไมครอนมานะครับ เหมือนจะเลื่อนไปอีกแล้วครับ
อ๋อ
ครับผม
cancel ไปเยอะไหม cancel ไปเยอะไหม
เยอะไหมคะ
ครับก็เยอะครับ เพราะว่าบางบางจังหวัดเขาก็แบบ อ่ามีผู้ติดเชื้ออะไรอย่างนี้ครับครับ
อ๋อ
เขาก็งดงดจัดงานครับ
ประมาณกี่งานได้อะคะที่เราต้องศูนย์ไปกับช่วงนี้
รายได้
จำไม่ได้ครับ
แสดงว่าทั้งเป็น หลายงานมาก
ก็หลายงานครับ
รวมถึงงานปีใหม่ด้วยไหมคะหรือว่า
เอ่อ งานปีใหม่ก็ตอนนี้ยังไม่ confirm เลยครับครับที่ที่คิวล็อกไว้นะครับ
อ่า
ว่าจะยังจัดได้ไหมหรือว่ายังต้องเลื่อนครับ
ส่วนใหญ่เป็นในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดครับที่ว่า
ตอนนี้เป็นงานแบบต่างจังหวัดครับ เป็นพวกแบบงานกาชาดงานประจำปีอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะเราอยู่อีสานด้วยเนาะแล้วอีสานตอนนี้ก็หลายจังหวัดเหมือนกันป้องกันตัวไงบ้างคะ
ครับ ป้องกันตัวยังไง
ดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ครับก็ไม่ไปที่คนเยอะนะครับ
อืม
ก็ใส่แมสล้างมือครับผม
อืม
ครับ
แล้วเวลาเล่นคอนเสิร์ตแล้วเราแบบเอ้ยต้องสัมผัสกับแฟนๆแล้วครับบอกก็มีศิลปินที่ติด เนาะ
ครับ
อืม
อ๋อ ในช่วงคอนเสิร์ตตอนนี้ก็คือทางงานยังงดสัมผัสมือครับ
ค่ะ
อาจจะงดสัมผัสมือแล้วก็ ยังให้ คนที่มางานใส่แมสครับ
อืมอย่างครูเต้ยเองเป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะมากเรายังไงคะเพราะแน่นอนแฟนคลับมาอยากสัมผัสเราเนาะ
ครับ ครับ
อืม
ก็ เขาน่ารักนะครับ เขาเข้าใจครับ เข้าใจว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเงี้ยครับเขาก็แบบเออแค่มามาดูเรา บนเวทีแค่นี้เขาก็กลับบ้านอย่างนี้ครับ <laughs>
ไม่สัมผัสไม่สัมผัสมือสัมผัสใจได้ไหมคะ
ก็ได้นะครับผม ครับ
อ่ะแค่นี้เลยเหรอคะ ค่ะคือเป็นคนพูด
แล้วกลับไปโรงเรียนเราโรงเรียนเป็นยังไงบ้าง
ครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มเปิดแล้วครับ ครับ เพราะว่าแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้ามาแบบนี้อีกรอบนึงจะยังไงครับ ก็ต้องดูสถานการณ์เลยครับ
ครูเต้ยไม่ได้สอนออนไลน์ใช่ไหมคะ
ไม่แล้วครับ
ก็สอนที่โรงเรียนเลย onsite แต่ว่ามันปิดก็เลยไม่ได้ไป
ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งเห็น พี่ก้องห้วยไร่ที่แซวบอกว่าจะไปเล่นหนังนั่นแม่นบอกค่ะ
ครับ โอ้แก แซวเล่นมั้งครับ
เอา
อาจจะไม่หนังอะไรครับ
หนังที่บอกว่าอะไรอีสานประจันบาน
อ๋อ
เอารูปเต้ยไปแล้วบอกว่าเขาแซวกัน
อ๋อ ทำเล่นมั้งครับ น่าจะทำเล่นทำเล่นให้ เอฟ ซี อันนี้เล่นเฉยๆครับ
อ๋อคือเรายังไม่ได้รับการติดต่อมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าไปก็น่าจะแกเอาไปเล่นฟรีมั้งครับคิดว่าครับ
ยอมเหรอคะถ้าจะเล่นฟรี
<laughs> ก็ต้องต้องคุยกันครับ
แล้วครูเต้ยอยู่กับแก๊ง นู้นได้ไงคะเขาแบบโหพูด
เราพูดฟังเขาหรือเปล่า
พูดจาแพรวพราวโอ้
อ๋อ
เราเป็นผู้ฟังที่ดี
ครับใช่ครับส่วนมากผมจะเป็นผู้ฟังครับ
เราโดนหลอกหรือเปล่าคะเนี่ย
แบบยังไงครับโดน
เขาหลอกหรือเปล่าหลอกให้ไปหรือเปล่า
โดนหลอกต้มหรือเปล่าต้มเออ
อ๋อไม่นะครับกินน่ารักดีครับทั้งพี่เบิ้ลเอ้ยครับเฮียเบิ้ลปทุมราชแล้วก็พี่ก้องห้วยไร่อย่างเงี้ยครับเขาก็แบบน่ารักดีครับเป็นแบบ เป็นกันเองครับแค่แบบบางครั้งเขาก็จะ พูดพูดทะลึ่งทะลึ่งเฉยๆครับ
เขาแกล้งเราบ่อยไหมอะคะเหมือนเราเป็นน้อง
อำเฉยๆครับมีมีอำอะไรอย่างนี้เฉยๆครับ
เอาอย่างเวลาเขาพูดเล่นทะลึ่งกันเลยเราทันเขาเหรอคะเนี่ย
ครับผมหัวเราะอย่างเดียวครับ ยิ้มหัวเราะอย่างเดียวครับ
ค่ะถ้าพูดน้อยวิธีมัดใจแฟนคลับทำไงคะเนี่ย
เออ ผมว่าเขาน่าจะชอบฟังเพลงมากกว่าครับ
อ๋อ
ครับอย่างคอนเสิร์ตอย่างนี้ผมก็พูดน้อยครับส่วนมากจะ เล่นอย่างเดียวครับ ครับ
เล่น
ครับเพราะว่าถ้าพูดแล้วกลัวแบบ เขาไม่รู้เรื่องครับ กลัวงานมันก่อยครับก็เลยร้องอย่างเดียวดีกว่าครับ
อ๋อ
ครับ
เล่นหนังเล่นละครก็ตามบทไป
ใช่ครับ
อ๋อ
ตามบทนะครับ
แต่พี่หม่ำก็เตรียมต่อให้อีกเรื่องแล้วนี่คะ
ใช่
ครับต้อง ไปดูนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรครับตัวอย่างนะครับตอนตอนตอนจบนะครับว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงนะครับมี
คือจองไว้แล้ว
ครับจองไว้แล้วครับ
อ๋อเป็นความลับพี่หม่ำปะ
น่าจะความลับมั้งครับใช่ไหมครับความความลับ ครับน่าความลับ
อ้าวเจ้าว่าวไปแล้วนั่นนะ
อ๋อเหรอครับ ครับก็บอกบอกแค่นิดเดียวครับบอกนิดเดียว
อ๋อ อ่ะดีค่ะ